คลิปนี้ ผมจะมา สอนเล่นคีย์บอร์ดเบื้องต้นนะครับ เป็น ep สอง แล้วนะครับ ใน ep หนึ่งน่ะผมได้บอกถึงเลขนิ้วแล้วนะ ว่า นิ้วหนึ่งคือนิ้วโป้ง สอง สาม สี่ ห้า ใช้การ keep finger ที่ตัวโด keep finger เดี๋ยวทวนกันอีกอีกครั้งหนึ่งว่ามันคืออะไร มันก็คือ หนึ่งนิ้วหนึ่งคีย์หนึ่งนิ้วหนึ่งคีย์หนึ่งนิ้วหนึ่งคีย์นิ้วหนึ่งก็ โด นิ้วสองเร นิ้วสามมี นิ้วสี่ฟา นิ้วก้อยซอน นิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้า การ keep finger นี่คือแตะไว้ยังไม่กด กดเฉพาะ ตัวโน้ตที่เรากำลังจะเล่น ส่วนนิ้วอื่นๆก็แตะไว้แบบ แตะไว้เฉยๆนะครับ เหมือนยกตัวอย่างเช่น เราจะกดโด ตัวกลมสี่จังหวะ โด สองสามสี่โดสองสามสี่ อ่านิ้วอื่นก็จะปกติเลยไม่ได้ขยับอะไรแค่แปะไว้ที่คีย์ของตัวเอง โดเรมีฟาซอนหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นั้นเองนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะมา สอนแบบฝึกหัด ที่สอง ep สอง กันนะครับ ลอง ลองดูก่อนลองฟังดูก่อน ซอนฟามี ฟามี เร เรมีฟา มีเรโด ซอนฟามี ฟามีเร เรมีฟา มีเรโดนะครับ อ่า สำหรับใครที่มีคีย์บอร์ดอยู่ติดตัวเปิดเครื่องไว้เลยครับ เปิดเครื่องไว้เลยแล้วก็วางนิ้วตามที่ผมสอนนะ นิ้วโป้งวางไว้ที่ตัวโดโดกลาง โดกลางหายังไงผมบอกไปแล้วใน ep หนึ่งนะครับ แล้วก็เรียงนิ้ว ทีละนิ้วทีละคีย์ไปเรื่อยๆอ่า ถ้าใครเตรียมพร้อมแล้ว ผมจะสอนให้ทีละห้องนะครับ หาดูนะเริ่มที่นิ้วก้อยนะนิ้วห้านะ ไล่มาทีละนิ้วสามตัวโน้ตสามตัวคือซอนฟามี จะใช้อ่าพร้อมนะ ซอน ซอนฟามี เล่น ดูฟามีเลเล่น ดูเลมีฟาเล่น ดูมีเลโดเล่น อ่า ห้องแรกซอนฟามีเนี่ยเราจะใช้นิ้ว ห้า สี่ สาม ซอนฟามี ห้า สี่ สาม ห้องต่อไปนะครับฟามีเล สี่ สาม สองนิ้วนิ้วที่สี่ สาม สอง มาต่อไปที่ห้องที่สามกัน เลมีฟา สอง สาม สี่ นะ ก็คือใช้เลขใช้นิ้วสอง สาม สี่ ในการเล่นโน้ตตัวเลมีฟานะครับ ห้องสุดท้าย มีเลโด สาม สอง หนึ่งใช้นิ้วสามนิ้วกลางสาม สอง หนึ่ง มีเลโด ทวน ห้องที่หนึ่งใหม่ ซอนฟามี สาห้า สี่ สาม ฟามีเล สี่ สาม สอง เรมีฟา สอง สาม สี่ มีเลโด สาม สอง หนึ่ง อ่า คราวนี้มาดูที่ตัวโน้ต เมื่อกี้เราเล่นเพลงไปแล้วมาดูโน้ตกันบ้าง โน้ตที่เล่นไป ซอนฟา ซอนฟามีห้องแรก ฟามีเล ห้องที่สองเลมีฟาห้องที่สามมีเลโดห้องที่สี่ คราวนี้เราจะมา เล่นพร้อมกันนะ อ่ะเล่นทีละสองห้องก่อน ซอนฟามี ฟามีเล ห้าสี่สาม สี่สามสอง เล่น ดูเลมีฟา สองสามสี่ มีเลโด สามสองหนึ่งเล่น อ่า ครับ ลองค่อยๆฝึกไปทีละห้อง คราวนี้ ไอ้จังหวะ ตัวมีเนี่ยหัวห้องแรกและตัวสุดท้ายของทุกห้องเนี่ย มันจะเป็นตัวขาว เนี่ยจะเป็นตัวขาวสองจังหวะฉะนั้นเวลาเล่นเราจะค้างไว้ แล้วนับ ค้างไว้แล้วพูดว่าอย่างนี้ ให้ใช้ใช้คำว่าอะไรดี พอขานชื่อโน้ตแล้วก็พูดคำว่าค้าง เช่น ซอนฟามีค้างฟามีเลค้างเลมีฟาค้างมีเลโดค้างยก ก็คือในตัวสุดท้ายของแต่ละห้องเนี่ยเราจะพูดคำว่าค้างค่อยไปโน้ตต่อไป นะตามทันไหม ตามทันไหม อ่ามาเริ่มใหม่ทีละห้องอีกที ซอนฟามี สามสองหนึ่งเล่น ดูฟามีเล สี่สามสองเล่น ดูเลมีฟา สองสามสี่เล่น ดูมีเลโด สามสองหนึ่งเล่น อ่า เราค่อยๆฝึกไปทีละห้องนะครับ ในแต่ละห้อง ถ้าคล่องแล้วค่อยเล่นต่อกันนะครับ จนจบ อ่า ถ้าสงสัยตรงไหนข้อไหนมันสอนเร็วไปช้าไป เขียนคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยครับเขียนคอมเมนต์เลย ถามคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ถามตอบ ติดปัญหาข้อนั้นข้อนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิป แก้ไขเพิ่มเติมให้ ในใต้คลิปผมจะทำลิงก์สอน solfege ของเพลงนี้
ผมว่า solfege คืออะไร
solfege ของเพลงนี้การฝึกร้อง solfege ของแบบฝึกหัดนี้ ต่อด้วยอีกตัวหนึ่ง การ อ่านโน้ตดนตรีสากล ซึ่งผมจะสอนอ่านโน้ต แบบฝึกหัดตัวนี้แหละ สองคลิป ที่ผมจะทำลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ